สวัสดีจ้า เซลก้อยคูโบต้าบ้านดุงจ้า มื้อนี้เนาะจ้าก้อยจะมารีวิวรถไถรถเกี่ยวจ้า ตามมาเบิ่งกันจ้าว่ามีรุ่นใดแน่ราคาจักบาทเนาะจ้า มาเบิ่งกันได้เลยจ้า จ้าขั้นแรกนี่ก็จะแนะนำรุ่น L สามสองหนึ่งแปด SP เนาะจ้าเบิ่งรอบๆคันได้เลยจ้า L สามสองหนึ่งแปด SP เนาะจ้าอ่ารถรุ่นนี้เนาะจ้ากะอุปกรณ์สามอย่างร่วมก็จะมีดันนาผานพวนลอตเตอรี่เนาะจ้าราคารวมอยู่ที่ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเนาะจ้ารับรถต่ำสุดไปเลยจ้าหนึ่งหมื่นบาทจ้าหนึ่งหมื่นบาทนี่ก็คืออ่าได้อุปกรณ์สามอย่างเนาะจ้ายกตัวอย่างรายปีมีงวดย่อยเนาะจ้าก็จะตกปีละอ่าเก้าหมื่นบาทเนาะจ้าผ่อนนานเจ็ดปีเนาะจ้าอ่ารายปีมีงวดย่อยเนาะจ้าจ่ายทุกเดือนเดือนละ สองพัน เนาะจ้ารอบปีได้จ่ายเดือนละ เก้าหมื่น อ่าปีละ เก้าหมื่น บาทเนาะจ้าผ่อนนานเจ็ดปีเนาะจ้านี่ก็คือเหมาะกับลงนาเป็นอย่างยิ่งจ้า L สามสอง เฮามีหลายคันให้เลือกเนาะจ้าแบบจุใจไปเลยเนาะจ้าเดี๋ยวก้อยพาไปเบิ่งอีกรุ่นหนึ่งเด้อจ้า จ้าข้างกันนี้เนาะจ้ามาก็จะเป็นรุ่นนี้เลยเด้อจ้า L สี่ศูนย์ SP เนาะจ้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP เนาะจ้ารถรุ่นนี้ได้อุปกรณ์สามอย่างก็จะมีด้านหน้าพานพ่วนลอตเตอรี่เนาะจ้าอ่าราคาสดรวมอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทจ้า หกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเนาะจ้ากะรับรถกันไปเลยจ้าที่ หนึ่งหมื่น บาทที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนาะจ้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอุปกรณ์สามอย่างเนาะจ้าอ่ายกตัวอย่างรายปีมีงวดย่อยจ้าเดือนละ สองพัน สองพัน ไปเรื่อยๆเนาะจ้าอ่ารอบปีได้จ่าย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทผ่อนนานเจ็ดปีจ้าอันนี้ก็คือลูกค้าที่มีคนค้ำคนหนึ่งเนาะจ้าดาว สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจ้าอ่าหากลูกค้าท่านใดบ่ต้องการมีคนค้ำเนาะจ้าอ่ายกตัวอย่างคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ้ารถรุ่นนี้รับรถที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเนาะจ้าบ่ต้องมีคนค้ำเนาะจ้าอ่าเดี๋ยวก้อยพาไปเบิ่งอีกรุ่นหนึ่งเนาะจ้า จ้าข้างกันนี้ก็จะเป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP เนาะจ้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP จ้าอุปกรณ์สามอย่างก็จะมีดันนาพานพ่วนลอตเตอรี่เนาะจ้าอ่าราคาสดเต็มอยู่ที่ แปดแสนแปดร้อย บาทจ้า แปดแสนแปดร้อย บาทเนาะจ้าอ่ารับรถกันไปเลยจ้าตอนนี้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทเนาะจ้า สองหมื่นห้าพัน บาทเนาะจ้าอ่ายกตัวอย่างรายปีมีงวดน้อยเนาะจ้าเดือนละ สองพัน สองพัน ไปตลอด สิบเอ็ด เดือนเนาะจ้ารอบปีเฮาสิได้เสียงวดใหญ่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บาทเนาะจ้าอันนี้คืออ่ารายปีแบบมีงวดน้อยเนาะจ้าผ่อนนานเจ็ดปี ดาวที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจ้ารับรถกันไปเลยที่ สองหมื่นห้าพัน บาทจ้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เนาะจ้าเดี๋ยวก้อยจะพาไปเบิ่งอีกรุ่นหนึ่งเนาะจ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งอ่ารถบุ้งกี๋จ้า ลูกค้าเรียกร้องมาว่าให้อ่า รีวิวรถอ่าบุ้งกี๋ให้เบิ่งแน่เนาะจ้าเดี๋ยวก้อยพาไปเบิ่งเนาะจ้า หลายๆจ้า จ้าต่อมาเนาะจ้าก็จะเป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP บุ้งกี๋มาตรฐานจ้าที่เพิ่นไปตักหินตักทรายกันเนาะจ้าเบิ่งรอบๆคันเนาะจ้าอ่าราคารุ่นนี้เนาะจ้าก็จะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่ นเจ็ดพัน บาทเนาะจ้ารับรถกันไปเลยตอนนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทเนาะจ้ารับรถกันไปเลยที่ ห้าหมื่น บาทเนาะจ้าผ่อนเป็นรายเดือนกระตกเดือนละ เก้าพันห้าร้อยสามสิบ บาทจ้าแปดสิบสี่งวดหรือว่าเจ็ดปีเนาะจ้าถ้าเป็นรายปีมีงวดน้อยก็เดือนละ สองพัน สองพัน จ้าแต่ว่ารอบปีเฮาจะได้เสีย หนึ่งแสนหกพันแปดร้อยสิบห้า บาทเนาะจ้าผ่อนนานเจ็ดปีไปเลยอันนี้คือ แอล สี่สิบ บุงกีมาตรฐานกันเนาะจ้า จ้าเดี๋ยวข้างกันนี่เนาะจ้าก็จะเป็นอ่า เดี๋ยวเฮามาเบิงอีกรุ่นหนึ่งจ้าก็จะมาเบิงรุ่นที่เอ่อ เป็นสี่สิบแรงบุงกีเกษตรเนาะจ้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี บุงกีเกษตรเนาะจ้าที่เอาไปตักเขาตักมั่นกันเนาะจ้ากะรับรถกันไปเลยจ้าพิเศษอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทเนาะจ้าอ่าตกรายเดือนกับเดือนละ เก้าพันห้าร้อย บาทเนาะจ้าผ่อนแปดสิบสี่งวดหรือว่าเจ็ดปีจ้าแต่ว่าถ้าเป็นอ่ารายปีมีงวดน้อยกะเดือนละ สองพัน สองพัน ไปเรื่อยๆสิบเอ็ด เดือนเนาะจ้ารอบปีก็จะได้เสียอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพันแปดร้อยสิบห้า บาทจ้าอันนี้คือ แอล สี่สิบ บุงกีเกษตรเนาะจ้า จ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งอ่ะห้าสิบแปลงบุงกีเกษตรกันจ้าอีกข้างหนึ่งเนาะจ้าที่มีรถพร้อมส่งเนาะจ้า แอล ห้าสิบ บุงกีเกษตรเนาะจ้าอ่าราคาเต็มที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เนาะจ้ารับรถกันไปเลยจ้าพิเศษสุดๆ ห้าหมื่น บาทจ้า จ้าอ่าตกเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเนาะจ้าแปดสิบสี่งวดหรือว่าเจ็ดปีเนาะจ้าแต่ถ้าเป็นรายปีมีงวดน้อยก็จะตกปีละอ่า หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน บาทเนาะจ้ามีงวดน้อยคือกันเดือนละ สองพัน จ้ารอบปีได้จ่ายตั้งหากที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน บาทเนาะจ้าผ่อนเจ็ดปีเนาะจ้าอันนี้คือห้าสิบแปลงบุงกีเกษตรเนาะจ้าตักข้าวตักมันเนาะจ้าหรือว่าตักปาล์มเนาะจ้าประมาณนี้จ้าลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดรถรุ่นต่างๆเนาะจ้าบ่ว่าจะเป็นห้าสิบอ่ามาตรฐานหรือว่าห้าสิบเกษตรสี่สิบอ่าเกษตรเนาะจ้าอยากผ่อนเอ่อหน่อยเนาะจ้าใส่เงินดาวเท่าใดก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาใหม่เนาะจ้าเดี๋ยวก้อยพาไปเบิ่งรถเกี่ยวต่อเนาะจ้า จ้าต่อมาเนาะจ้าเป็นรถอ่า ดี ซี เจ็ดสิบ แบบอุ้มเนาะจ้า DC เจ็ดสิบ G พัดเนาะจ้าราคาสดอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเนาะจ้าลูกค้าเก่าพิเศษกันไปเลยจ้าตอนนี้รับรถกันที่ สามหมื่น บาทเนาะจ้าผ่อนแบบอ่ารถไถเนาะจ้ากะรายปีมีงวดน้อยจ้างวดน้อยเดือนละ สามพัน เนาะจ้า งวดน้อยเดือนละ สามพัน รอบปีเฮาจะได้เสียที่ สองแสนห้าหมื่นสองพัน บาทเนาะจ้าผ่อนนานกันไปเลยที่ห้าปีเนาะจ้าแล้วการยกตัวอย่างอ่าลูกค้าใหม่เนาะจ้าตอนนี้รับรถที่ สองแสนแปดหมื่น บาทจ้ามีงวดน้อยเดือนละ สามพัน คือกันรอบปีได้เสียที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเนาะจ้าผ่อนนานห้าปีเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งรอบๆคันกันจ้า จ้า อันนี้ก็คือยกตัวอย่างที่ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เนาะจ้า ลูกค้าท่านใดอ่า ยังไม่รู้ว่าลูกค้าอ่าตัวเองเป็นเกรดใดเนาะจ้ากะสามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาเนาะจ้าส่งบัตรประชาชนมาเช็คเกรดนำก้อยได้เด้อจ้า เดี๋ยวก้อยหาส่วนลดโปรโมชั่นดีๆให้เนาะจ้า อันนี้ก็คือโปรตอนนี้เนาะจ้าโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้กันไปเลยจ้า รับรถกันไปเลยลูกค้าเก่าเกรด A เนาะจ้าที่ สามหมื่น บาทเนาะจ้าส่วนลูกค้าใหม่เฮาก็รับรถที่ สองแสนแปดหมื่น เนาะจ้าผ่อนนานห้าปีเนาะจ้าเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอีกรุ่นหนึ่งเนาะจ้าเป็นอ่าอีกรุ่นหนึ่งข้างกันนี่จ้า DC เจ็ดสิบ G พัดตู้แอร์เนาะจ้าหรือว่า DC เจ็ดสิบ G plus cabin เนาะจ้าอ่าราคาที่หนึ่งล้านสองแสนบาทจ้าหนึ่งล้านสองแสนบาทเนาะจ้า อ่า ลูกค้าเก่าเกรด A เนาะจ้าตอนนี้รับรถกันที่ หนึ่งหมื่น บาทจ้า จ้ารับรถกันไปเลยที่ หนึ่งหมื่น บาทเนาะจ้าอ่าผ่อนนานห้าปีเนาะจ้าอ่าเป็นรายปีมีงวดย่อยคือกันจ้าเดือนละ สามพัน สามพัน ตลอด สิบเอ็ด เดือนเนาะจ้ารอบปีได้จ่าย สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทผ่อนนานห้าปีเนาะจ้าส่วนลูกค้าใหม่เนาะจ้ารับรถกันไปเลยที่ สองแสนหกหมื่น บาทเนาะจ้าอ่ารอบปีได้เสีย สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทเนาะจ้าแต่ว่าในระหว่างที่จะถึงปีเนาะจ้าเฮากระจายเดือนละ สามพัน สามพัน ไปเรื่อยๆเนาะจ้ารอบปีได้จ่ายงวดใหญ่ต่างหากอันนี้เขาเอิ้นว่ารายปีมีงวดน้อยเนาะจ้าผ่อนนานห้าปีเดี๋ยวเฮาเบิ่งรอบๆคันเนาะจ้า จ้า DC เจ็ดสิบ G plus cabin เนาะจ้าหรือว่ารถเกี่ยวตู้แอร์เนาะจ้า อ่าขับรถเกี่ยวเขาปีนี้เนาะจ้าลูกค้าอยากสบายกะอ่าแนะนำรถตู้แอร์กันไปเลยนะจ้าครับเกี่ยวเย็นสบายจ้าอันนี้คือเฮาพิเศษสุดๆกันไปเลยเนาะจ้าลูกค้าเก่าเกรด A รับรถกันไปเลยที่หนึ่งหมื่นบาทเนาะจ้าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เนาะจ้าหาบ่ได้แล้วจ้าฟ้าวๆมาจองกันเด้อจ้า จ้า เดี๋ยวลูกค้าอยากได้ค่างวดถือก็นี่เนาะจ้ากะขึ้นอยู่กับเงินดาวเนาะจ้าเอกสารบ่ยุ่งยากเนาะจ้ามีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเนาะจ้าอ่าสมุดอ่าทะเบียนเกษตรกรเนาะจ้าสมุดเล่มเขียวแล้วก็เฮากะปรับสมุดบัญชีไว้เนาะจ้าย้อนหลังหกเดือนเนาะจ้าเดี๋ยวก้อยแนะนำเอกสารอีกรอบนึงเนาะจ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจองรถคูโบต้าบ้านดุงเฮาเนาะจ้าเดี๋ยวอ่าเซลก้อยแนะนำอีกต่างหากเนาะจ้า ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาเด้อจ้า จ้าหากลูกค้าท่านใดเนาะจ้าสนใจรถรุ่นต่างๆบ่ว่าจะเป็นรถรุ่น B รุ่น L รุ่น M รถไถรถเกี่ยวเนาะจ้าหรือว่าจะเป็นรถเกี่ยวมือสองเนาะจ้าตอนนี้มีเข้ามาแล้วเด้อจ้าทักทายกันเข้ามาได้จ้าเบอร์โทรก้อยจ้าศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม ห้า ห้าจ้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สาม แปด สาม หก ห้า หนึ่งจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามก้อยแน่เด้อจ้ามื้อนี้ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า
Life in a world that keeps Changing.
บ๊ายบา
Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now.